งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
โรงเรียนบ้านแสนสุข ตั้งอยู่เลขที่ 150 หมู่ 7 ตำบลคลองน้ำใส อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระแก้วเขต 2 ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2483 โดยมีผู้ใหญ่บ้าน ครูใหญ่ คณะครูและชาวบ้านแสนสุข พร้อมใจกันเสียสละทั้งกำลังกายและกำลังทรัพย์ ร่วมกันก่อตั้งโรงเรียนแห่งนี้ขึ้นเป็นเอกเทศถาวร โดยมีนายเลื่อนบัวคำเป็นครูใหญ่คนแรก เมื่อปีการศึกษา 2559 โรงเรียนบ้านแสนสุข เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีพื้นที่ติดกับชายแดนไทยกัมพูชา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 5 คน มีนักเรียน 39 คน ในจำนวนนี้มีนักเรียนไทยเพียง 7 คน มีภาวะเสี่ยงต่อการถูกยุบเลิกสถานศึกษาเป็นอย่างมาก สาเหตุเกิดจากโรงเรียนขาดผู้บริหารเป็นเวลานาน บวกกับวัฒนธรรมที่แตกต่างกันของชาวกัมพูชา ทำให้ผู้ปกครองที่เป็นคนไทยนำลูกหลานไปเรียนที่โรงเรียนอื่น จึงเป็นงานยากของผู้บริหารที่จะเข้ามาบริหารจัดการโรงเรียนแห่งนี้ ในวันที่ 20 ธันวาคม พุทธศักราช 2559 โรงเรียนบ้านแสนสุข มีผู้บริหารคนใหม่เข้ามารับตำแหน่ง คือ นายบรรจรงค์ วรเศรษฐสุขศิริ จบการศึกษาระดับปริญญาเอก ปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยบูรพา เข้ามาบริหารจัดการโรงเรียนแห่งนี้ ท่านผู้อำนวยการได้นำยุทธศาสตร์พระราชทานของในหลวงรัชกาลที่ 9 เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา มาประยุกต์ใช้ที่โรงเรียนแห่งนี้ เพื่อให้ทราบถึงสาเหตุที่แท้จริงของโรงเรียน ใช้เวลาในการศึกษาพื้นที่ต่างๆในชุมชน ความต้องการของผู้ปกครอง รวมถึงการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอก ทำให้ทราบถึงสาเหตุที่แท้จริงของปัญหา ซึ่งอยู่ในภาวะวิกฤต คือรอการยุบเลิกสถานศึกษาเพียงอย่างเดียว ผู้อำนวยการยังใช้วิธีการทำงานเชิงรุก บุกถึงประตูบ้าน เพื่อให้ผู้ปกครอง ชาวบ้าน เชื่อมั่นและนำบุตรหลานกลับมาเรียนที่โรงเรียนบ้านแสนสุขดังเดิม
ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักจากชาวบ้านแสนสุขทุกท่านนะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันรับสมัครนักเรียนนะครับ อนุบาล3
จึงเป็นที่มาของโมเดลการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก ภายใต้แนวคิด แสนสุขโมเดล S. Sufficiency Economic Philosophy คือ การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการจัดการศึกษา ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา โรงเรียนได้จัดกิจกรรมถอนกล้าดำนาต้นกล้าพันธุ์ดีของสังคม โดยเทียบเชิญผู้นำชุมชน เจ้าของธุรกิจ ห้างร้านต่างๆ มาร่วมกิจกรรม ซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี ทำให้มีผู้คนมากมาย หลากหลายอาชีพ หลากหลายเชื้อชาติ เข้ามาร่วมกิจกรรม และมอบงบประมาณต่างๆ ในการจัดการศึกษา ทั้งนี้ โรงเรียนได้จัดทำโครงการเกษตรพอเพียงให้น้องได้อิ่มอย่างยั่งยืนมาจนถึงปัจจุบัน A. Activities คือ การใช้กิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ในการพัฒนาชุมชน บ้าน วัด โรงเรียน เพื่อให้เกิดความยั่งยืน ไม่ว่าจะเป็นการระดมทุนช่วยวัด การให้เด็กๆเข้าร่วมกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอ N.
Nature คือการจัดการศึกษาตามธรรมชาติของผู้เรียน เนื่องจากโรงเรียนบ้านแสนสุขมีคลองล้อมรอบ นักเรียนส่วนใหญ่เป็นนักเรียนชาวกัมพูชา การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนจึงมุ่งเน้นให้นักเรียนเป็นคนดี มีทักษะวิชาชีพติดตัว สามารถเอาตัวรอดและอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข S Social Network คือการสร้างเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาจากภายนอก เป็นสิ่งสำคัญในการขับเคลื่อนและพัฒนาโรงเรียน ให้มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ท่านผู้อำนวยการพูดเสมอว่า เงินอยู่ในอากาศ มีปัญญาก็ไขว่คว้าเอา ซึ่งเป็นการทำงานที่แสดงให้ชุมชนเห็น และคนในโลกโซเชียลได้รับรู้ในเวลาเดียวกัน Unity School คือการสร้างโรงเรียนให้มีความโดดเด่น มีเอกภาพ การหาจุดขายของตนเองให้เจอ และไม่อายที่จะขับเคลื่อนเอกภาพ ทั้งในองค์กรและชุมชน K Knowledge คือการส่งเสริมให้นักเรียนมีภูมิรู้ ภูมิปัญญาในการสร้างอาชีพ สามารถนำไปดำรงชีพได้ จากการทำงานหนักและขับเคลื่อนการบริหารจัดการโรงเรียน ภายใต้หลักแนวคิดแสนสุขโมเดล ตลอดระยะเวลา 3 ปี ทำให้โรงเรียนบ้านแสนสุข สามารถพลิกวิกฤตและเปลี่ยนแปลงดังนี้ เปลี่ยนแปลงจากโรงเรียนขนาดเล็กเป็นโรงเรียนขนาดกลาง จากนักเรียน 39 คน เป็นนักเรียน 205 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จาก 5 คน เป็น 12 คน สามารถระดมทุนสิ่งปลูกสร้าง มูลค่ารวม 10 ล้านบาท เช่น โรงอาหาร บ้านพักครู อาคารอเนกประสงค์ อาคารสำนักงาน ถนนคอนกรีต เสาธง ปรับปรุงอาคารอนุบาล ห้องสมุดพิพิธภัณฑ์ศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ศูนย์ฝึกทักษะอาชีพนักเรียน ได้รับรางวัลโรงเรียนพระราชทาน ในโครงการคัดเลือกนักเรียน นักศึกษา และสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลพระราชทาน ระดับประถมศึกษาขนาดเล็ก
สิ่งที่ภาคภูมิใจมากที่สุดคือ การเปลี่ยนหลุมหลบภัยให้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ศาสตร์พระราชา โดยใช้งบประมาณจากการจัดกิจกรรม ดำวันแม่ เกี่ยววันพ่อ โดยใช้เวลาก่อสร้างทั้งสิ้น 4 ปีจึงแล้วเสร็จ ซึ่งด้านบนเป็นโรงหนังของพ่อ มีไว้สำหรับฉายพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่ 9 ด้านล่างเป็นห้องสมุดของพ่อ ไว้สำหรับให้นักเรียนได้ศึกษาพระราชประวัติของราชวงศ์และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเป็นศูนย์รวมใจของชุมชน บุคคลที่เข้ามาศึกษาดูงาน และยังคงความภาคภูมิใจมาให้ชุมชนและโรงเรียนบ้านแสนสุขเป็นอย่างมาก
คือพูดจริงทำจริง จึงเป็นสัจจะ เป็นปัจจัย สำคัญ ในการส่งเสริม เกียรติคุณของบุคคล ให้เด่นชัด และสร้างเสริมความดี ความเจริญให้เกิดขึ้นทั้งแก่บุคคล และส่วนรวม